กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ THEN-THEN นะครับ ทุกคนครับ เพื่อนรู้จักปลาปลากระเป้าใช่ไหมเคยรู้จักใช่ไหมเคยรู้จักปลาอั่งเปาเปล่า
รู้ ไม่รู้ดิ
นั่นแหละไม่รู้สิทุกคนรู้ป่ะปลาอั่งเปามันต้นกำเนิดมันมาจากที่ไหน
ไม่รู้ดิ
รู้ป่ะต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ที่เขามาทำกระดาษนะ อันนั้นแหละต้นกำเนิดของมันโอเคไม่รู้เลย <laughs> ครับวันนี้นะครับ ผมจะมาทำปลาอั่งเปา100 ตัว โอเคครับไปเริ่มดีกว่าไปโอเคครับ เรา โอเคครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้วันนี้ก็คือ นี่เลยครับ เนี่ย โอ้โหอย่างเยอะดู ทุกคนดูนะครับ นี่อั่งเปา แล้วนี่ที่อะไรนะเขาเรียกว่า
ตาหนีบตาหนีบเขาเรียกตาหนีบ
อานิว
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่อันนี้ก็คือที่เย็บกระดาษนั่นเองนะครับ ตาอันนี้ก็คือตาที่เย็บกระดาษ อันนี้ก็มีเส้นด้ายนะครับ แล้วก็มีนี่กรรไกรตัด ไม่อย่าโอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเริ่มต้นเนี่ยต้องทำยังไง ไป วางไว้ครับ เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เรามีอั่งเปาแล้วใช่ไหมครับ เสียบเข้าไป เราตัดครึ่ง ผมขอบอกก่อนนะครับว่า1อันอั่งเปาเนี่ย มันทำได้2อันปลาอั่งเปานะครับ ตัดแล้วใช่ไหม โอเค ที่2เราตัดอย่างนี้เพื่อให้มันเป็นทรงปลา สวยไหม ตัดข้างอย่างนี้เลย พอประมาณ โอเค ข้างต่อไปถืออย่างนี้ ตัดอีกโอ้ยมือสั่น <laughs> ตัด โอเค เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมดูมันพับได้ คนดูเป็นอย่างนี้แล้วโอเค ขั้นตอนต่อไปตัดตรงนี้ ตัดอันที่2อย่างนี้แล้วใช่ไหม มันเป็นเหมือนตัวอักษรที่ มันเป็นเหมือนตัวอักษรที่ชี้เป้าให้เราอะ เป็นอย่างนี้ โอเค ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3 <laughs> ลืมเธอ ขั้นตอนที่3ก็ตัดเป็นหางปลาออกมานะครับ ตัดพอประมาณอย่าเยอะ อันเนี้ย ตึง โอเค ดึงออก โอเคครับ อันที่4ขั้นตอนที่4เราพับปลาอย่างนี้แล้วใช่ไหม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิดอย่างเงี้ย เปิด เปิดแล้ว เปิดให้มันโผล่ออกมาอย่างเงี้ย โอ้ย โอเคเราจับในหางปลามันนะจับในหางปลาเนี้ยนะครับพับเข้าอย่างเงี้ย อันหนึ่งแล้วก็หนึ่งอันพับออก ให้มันสลับกัน คือเข้าอย่างเนี้ย นะโอเคเนี่ยเป็นแล้วเห็นไหม ปลาอั่งเปาเธอ โอเคอันที่สองขั้นตอนที่5เราก็ควร เย็บเข้าไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำไมหางปลาเป็นอย่างเนี้ย
สั้นเกินไป
ช่างมันเถอะครับ ขั้นตอนที่4ไอ้ขั้นตอนที่6เธอ เราควรเอาเส้นด้ายเนี่ยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องยาวเกินพอประมาณโอเคพอเราได้เส้นด้ายมาแล้วนะครับ เราควรผูกให้มันมีรูอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นปะเนี่ย เห็นไหม โอเค ทุกคนควรเอา ที่เย็บกระดาษเนี่ย ให้มันเย็บเข้าไปตรงกลางเส้นด้ายเนี่ย โอเค เห็นเปล่าเนี่ย ปลาลอยได้เท่า ปลาลอยได้ ปลาลอยได้นี้ คงจะเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสักอย่างมาก โอเค ทุกคนลุยต่อครับ ไป เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเวลาอันโหดร้ายของเราก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ ตั้งแต่กี่โมงนะ เมื่อเช้า10 โมงเช้าถึง บ่ายโมง
บ่ายสอง
บ่าย 4 ใช่ป่ะ
บ่ายสอง
บ่าย 2เดี๋ยวเราตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เจ็บหัวด้วยเนี่ยแดดจ้าเลยโอเคเนี่ยทุกคนอัน100อัน100เอ้ยไม่ใช่100อัน100ตัวเนี่ย 100 อันปลาอั่งเปาของเราก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ทุกคนเห็นว่าน้อยนะครับ แต่ว่าไม่น้อยครับโคตรเยอะเลย โอเคครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็คิดคอนเทนต์ผมก็ปิ๊งขึ้นมาว่าได้ไอเดียเนี่ยดู คนดูรั้ว เห็นไหมไม่มีอะไรแล้วมันจะสวยได้ไงเนี่ย เฮ้ย เจ้าของเขามองอยู่เปล่า 1.3นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าแขวนอยู่ถึงครึ่งทางเนี่ยเจ้าของมันมาชี้หน้าทำไง
ก็หนีดิ
<laughs> ไม่รู้ทำไงหนีเฉย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราทำถึงครึ่งทางแล้วนะครับเราแขวนแบบ เหลืออีกไม่กี่อันใกล้จะหมดแล้ว ต่อบายบาย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ100 อัน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ เนี่ยครับเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน โหอย่างสวยดู โอ้โห โอ้ไปยันสุดนู่นเลย นู่นเลย ครับเดี๋ยวไปตัดภาพอินเสิร์ตกันดีกว่าไป วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย คลิปนี้คลิปเนี้ย คลิปเนี้ยอะไรคลิปอะไร
ก็คลิปปลาดิ
ปลาอะไร
ปลากระเป้าปลาอั่งเปา
ไม่ใช่ปลากระดาษแน่
ไอ้ยะ
โอเคครับขอจบคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ แล้วก็ บ๊ายบาย <laughs> ไม่มีแล้ว